สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับบูรพาเจริญสุขพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญหล่อนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สร้างที่วัดเขาเจริญสุขจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญหล่อเนื้อเงินนะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างก็มีจำนวนน้อยนะครับ ออกจากวัดก็ ราคาที่เช่าบูชากันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ เรามาดูที่ด้านหน้า กันเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหรียญหล่อระฆังรูปพระเจ้าตากสินนั่งบัลลังก์นะครับ ก็จะมีคำว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีรูปพญาครุฑนะครับ สร้างในงานฉลองอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินนะครับ วัดเขาเจริญสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็จะมีการตอกโค้ดนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ตรง เข่าของพญาครุฑทางด้านซ้ายนะจะเป็นคำว่าคมนะครับทางด้านขวาก็จะเป็นโค้ดคอควายนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นการตอกหมายเลขนะครับ พระองค์นี้ก็เป็น องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ หากผู้ใดนะครับ บูชาพระเจ้าตากสินแล้วก็พญาครุฑนะครับ ก็ ติดต่อทักแชทเข้ามาได้นะครับ ก็มี ให้เช่าบูชาในราคาเป็นกันเองนะครับ เหมาะสำหรับ รับราชการนะครับรับราชการ เหรียญหล่อสวยๆคมๆแบบนี้นะครับ หาชมได้ยากนะครับ สำหรับผมนะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ในช่องของเรานะครับ บูรพาเจริญสุขพระเครื่องนะครับ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไปนะครับ มานำเสนอ สิ่งดีๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ